สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TNW Ranger และอยู่ผมนนท์ในเกม Line Ranger นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มนะครับตัวละคร Ranger เดือนพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งเป็น Ranger ธาตุมืดนะครับ ว่าผมจะได้หรือเปล่านะก็รับตั๋วเท่าที่มีนะ อันนี้เป็นพวกเศษๆผมขี้เกียจรับนะก็ช่างมันแล้วกัน รวมๆแล้วตั๋วที่ได้นะครับก็คือ105ใบนะ นี่นะครับเป็นบราวผีนะเรียกบราวผีแล้วกัน เห็นไหมโหถือไฟฉาย อย่างเท่ ไปทีหนึ่ง ไซมอน ฮะจัดต่อ เหลือ100ใบแล้วนะ ได้ซาลรี่แมชชีน จะได้ไหม7ดาว2ตัวนะ เอ้ยโอเค8ดาว ขอตัวใหม่ขอตัวใหม่ โอ้โห7ดาว นะ เปิดไป ฟับโอ้โห7ดาว อ่ะ7ดาว โอ้โหโคตรแม่นเป็นไง จัดไป7ดาวอีกตัวหนึ่ง โอ้โห อ่ะ8ดาวมันก็ได้ อ่ะโอ้โหเซลลี่อีกระบองเพชร2ตัวนะ อ่ะเหลือ65ตัว โรบินฮูด อ่ะไม่ไหวละเดี๋ยวผมขอรี มาผมมาออกเข้าใหม่ละ ในเวลา เปิดต่อเมื่อกี้นะครับได้ตะเกียร์ไม่ได้ตะเกียร์ได้แต่ตัวละคร7ดาวนะ แล้วก็ได้8ดาวมาตัวหนึ่งมั้ง ตัวใหม่มีอยู่จริงเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะ หมดไปครึ่งทางแล้วนะ100ตั๋ว105ตั๋วเหลือ60ถ้าจะไม่ผิด ใช่ไหมอ่ะเหลือ60ตัว มา จัดไป แฟบเฮ้ยได้แล้ว เฮีย ผู้นำศาสตร์อะไรผู้นำศาสตร์ ได้แล้ว เชี่ยพอใจแล้วเนี่ยได้แล้ว โอเคเลยถ้าแค่นี้ก็เดี๋ยวผมไป รีวิวแล้วกันนะ ในคลิปเดียวกันเลยแล้วกันง่ายๆดี ก็ถัดจากที่ผมเปิดกาชาบแล้วนะซึ่งก็ได้ตัวใหม่มาแล้วนะครับ ก็ยัดเป็น hyper เรียบร้อยนะเราเลเวล140นะครับเกียร์ก็ใส่ตามที่เห็นนะเป็นเลียวนาร์ด2ชิ้นนะ แล้วก็เป็น สร้อยไบโคเวอร์นะ เพราะว่าไม่มีเกียร์ลดแร่ชิ้นอื่นแล้วนะครับก็เลยใช้แบบนี้ไปก่อน ก็จะเป็นต้านร้อยหลบร้อยนะ แล้วก็พลังโจมตีของตัวนี้นะครับ เมื่อ max life จะอยู่ที่ 900,000 กว่านะครับพลังโจมตีกายนะ ส่วน HP หรือพลังชีวิตนะครับจะอยู่ที่ 10 ล้านนะครับสำหรับร่าง Hyper Max แต่ 9 ดาวก็น่าจะอัปเกรดที่ 140 ล้านน่าจะถึงอยู่หรือ 130 ครับ ส่วน skill แรกนะครับ cooldown 7 วิ skill 2 cooldown 9 วินะครับ skill แรกเป็น skill แรกนะครับเป็น ยกเลิกอมตะสร้างความเสียหาย 3,200 หน่วยนะครับในพื้นที่ แล้วก็ทำให้ศัตรูว่าโดนใบนะ แล้วก็อัญเชิญดวงวิญญาณนะครับ ต้านพายุทอร์นาโด 7 วินาที summon จะแข็งแกร่งตามพลังชีวิตของตัวละครนะครับ ก็ประมาณนี้ มาเราจะทดสอบใน stage หลักก่อนแล้วกัน ลองดูความกว้าง skill ก่อน ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะกว้างมากแค่ไหนนะ ด่าน 400 แล้วกัน มาลองดูนะครับ นี่นะก็ลดแร่นะผมใช้เกือบ 50% นะเหลือลดแร่แล้วก็บวกเดือนนี้ด้วยเลยเหลือ 400 กว่านะครับ ไม่ buff พื้นที่ตอนแรกนะ ไปถึงจุดยืนแล้วก็ buff นะครับ เคลื่อนที่ค่อนข้างไวนะ ไวมากเลย ส่วนการไล่การไล่ถือว่าเร็วนะ ไล่ summon นะครับ ถือว่าเร็ว summon เคลื่อนที่ไม่ได้ หยาบอยู่นะ เฮ้ย เหมือนเห็น summon มันระเบิดแล้วสร้าง damage ปะ อ๋อ ตอนอัญเชิญนะครับ ตอนอัญเชิญ มีคนเอามูลมาช่วยด้วย โอ้โห ตัวที่อยากได้ อันโดขอแตก summon ได้รับอมตะได้นะ เดี๋ยวทดสอบอีกทีหนึ่ง เอาเป็นด่าน 400 แล้วกัน test ความกว้าง ไหนดูซิความกว้างของตัวละครนี้นะครับ นี่นะ มาถึงนะครับ ไม่ buff พื้นที่ตอนแรกนะ ไม่ buff เกาะ แล้วก็ไปเลยนะ ถึงจุดนะครับ damage summon ขวางถือว่าไกลอยู่นะ ประมาณ 250 น่าจะถึงอยู่ ถ้ามีตัวเพิ่ม buff พื้นที่การใช้ทักษะอีกก็น่าจะ 300 น่าจะถึงอยู่นะ summon นะครับ ตีไม่ได้นะ summon ไม่มี damage นะครับ มาเป็นตัวขั้นเฉยๆ เคลื่อนที่ไม่ได้ด้วย แต่ไล่ไวนะ ไล่แบบแป๊บๆ โอ้ยกว้างจัด ตีตั้งแต่ตัวหน้ามันนะครับ จนตัวท้ายเลยนะ ดูสิ ถึงหน้าป้านไหม เคลื่อนที่มาแล้ว น่าจะ buff damage ไหม ไม่ buff buff โอ้ยซัดหน้าบ้านหายอยู่นะ โอ้แต่เสียดาย summon ไม่เคลื่อนที่ว่ะ โหถ้า summon เคลื่อนที่หน่อยนี้ดีเลยนะไม่ต้องเคลื่อนที่มากก็ได้ถ้าเคลื่อนที่มากมันจะโกงนะเพราะว่าตัวละครมัน กัน พายุนะครับเพราะว่าถ้าเคลื่อนที่มากไปเหมือนพวกไอ้นี่ก็ มันจะโกงไป แต่ก็เคลื่อนที่นิดหน่อยมันก็น่าจะไม่มีปัญหามั้งแต่อันนี้อยู่นิ่งๆเลยนะ summon ที่อยู่นิ่งๆเหรอก็ โหเหมือนคิงเลยนะ summon ตัวนี้ คล้ายๆคิงนะครับถ้าใครเคยใช้นะ เหมือนเลยมา ลอง test เหมือน summon ของคิงนะครับก็คือเป็นต้นไม้นะครับแต่ summon คิงมันทำ damage ได้ไง แต่นี้ทำไม่ได้นะ ไหนดูสิ เราจะโฟกัสวิญญาณนะครับ ขวางนะอยู่ตรงเอเลนนะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ละกันว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ไม่ค่อยเห็นใบอยู่นะก็ใบเป็นรูปใบเป็นตัวละครของตัวใหม่นะ แทบไม่เห็นเลยนะ โอ้ยใช้ยากเว้ย ตามตรงนะครับ เอาตามตรงนี้ถ้าจะไปเปรียบเทียบกับบราวอัศวินเลยนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าตอนนี้ตำนานเริ่มมีใครใช้บ้างหรือยังนะ ยุทธนะครับ ชากะในทีมป้องกันอ้าวลุงยุทธนะครับทำแล้วนะโหได้ร่างโคลนด้วย ไหน โอ้ย9ดาวแม็กใช่ป่ะเฮ้ยกูเกิน กว่าที่คิดนะครับ ที่ผมคิดก็คือ140ล้านนะ รอนี้รอไปถึง160ล้านเลยนะ แล้วก็พลังโจมตีจาก 900,000 อัปเกรดกลายเป็น 1,400,000 นะ เฮ้ยเจ๋งอยู่9ดาวแม็กเหลือ4วิ พื้นฐานนะครับ เฮ้ย โคตรเท่ โหตัวละครเท่จริงนะ ยอมรับเลย ไหนดูสิ โหลุงยุทธ แต้มรอไปถึง 2,000 เลย เดี๋ยวสู้ต่อแล้วกัน ลองดูนะครับ เจอทีมนี้ดู ก็ตัว damage หลายๆตัวค่อนข้างแรงนะครับลองดูว่าจะอยู่ไหม ออกมานะครับ โล่สมบูรณ์แบบนะซึ่งไม่กันการโจมตีปกตินะครับแต่ก็ถูก อะไรนะเอมเลียกับพวกเลมนะครับ โดนเอาค่าแฝงคลิออกนะ แล้วก็อัมเบโดกับไอนะครับก็โดนด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือ ตีกิลเลตค่อนข้างยากแล้วนะ เพราะว่าค่าแฝงหายนะครับ ซึ่ง เลมอ่ะน่าจะถูกใช้งานต่อนะครับแต่ว่า คิดว่าตัวอย่างเอมิเลียน่าจะไปนะเพราะว่าเอมิเลียคือ คีมันแรงนะเพราะเป็นไหวพริบอยู่แล้วแต่เอมิเลียมันแรงโดยพื้นฐานอยู่แล้วนะสับสายว่องไวแล้วก็มี มันก็ยังถือว่าแม่นแหละเพราะเราใช้ skill ของเลมเป็นหลักนะแต่เอมิเลียเราใช้คีไง ว่าเอมิเลียไม่ข้ามหลังเหมือนตอนแรกที่มานะ ตอนแรกที่มานี่โหซัดหายนะ เฮ้ยดูดีอยู่นะสำหรับตัวใหม่ ก็ข้อมูลเลมกับเอมิเลียแล้วก็ไอแล้วก็อาเบโดก็ประมาณนี้นะ ก็ตัวนี้นะครับค่อนข้างดูดีซึ่งผมก็มีกบชมพูพร้อมนะครับก็คือกบ hyper นั่นแหละ ก็ เอายังไงดีลงยุทธทำแล้วแบบว่าอยากทำบ้างเลย อ่ะเจอตัวนี้นะครับ โอ้ยเฮ้ยมันเช็คอันนี้แล้วเพิ่งเห็น ดูเกียร์แป๊บ นี่ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ โอเคมันน่าจะพอสู้ได้ เมื่อก่อนเช็คไม่ได้นะแต่นี้เช็คได้ละ แต่ผมยังไม่เจอนี่นะPVP ที่มันปิดหน้าจออ่ะผมยังไม่เจอเลย อันนี้นะครับ เจอบลาวอัศวินนะดูว่าจะรอดไหม ใช้เทมแก้ทางนะครับ ซัมมอน อุ้ยใบลึกอยู่นะ ลูกไฟ ลูกไฟขวางอยู่ตรงอันนี้นะอัศวินนะเห็นไหม ตาค้างเลย ตายไหมเฮ้ยไม่ตายนะนี่แค่เวล140เองนะ เฮ้ยค่อนข้างน่าสนใจ แต่ก็คือตัวนี้มันดีกว่าบาวตรง ถ้ามีเสียงโน้ตบุ๊กก็ขออภัยนะครับ <laughs> ก็ตัวนี้มันดีกว่าบาวอัศวินนิดหนึ่งนะก็คือมัน ไล่ damage หรือ skill เนี่ยค่อนข้างเร็วนะขึ้นหัวไวด้วย นี่แหละคือข้อดีนะเพราะว่าบาสวินมันกว่าจะ buff กว่าจะแทงนะครับช้า แต่บาสวินมันคือกระเด็นไงประเด็นน่ะ นี่คือข้อดีของบาสวินนะครับแต่ก็เมื่อกี้ผ่านมาได้นะ ลองสู้ต่อนะครับมา เจอเมโลดัสนะ ไหน summon อ่ะสล็อตไปฝางละ ยังไม่เห็นดวงวิญญาณนะ เอเลนไปขวางนะครับ ไม่เห็นดวงวิญญาณเท่าไหร่ โอ้ไม่มีไป ถ้าฝางตอนโดนพัดนี่ถือว่าแจ่มเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยลูกไฟหลบดีอยู่ ดูพลาดรัวๆดิ น่าจะโดนบัฟจากอันนี้ด้วยนะ เพิ่มต้านเพิ่มหลบจากตัวละครรอบๆนะ หลบดีจัดเมื่อกี้นี้ โอ้ยแป๊บนึงนะ ถ้าคำนวณจากค่าตัวละคร 1,600,000 เอ้ย16 ล้าน โห summon เลือดเท่าไหร่วะเนี่ย summon เลือดน่าจะ ครึ่งหนึ่งอะผมคิดว่าน่าจะครึ่งหนึ่งนะ 70% ประมาณนี้ ส่วน summon ส่วนมากก็ ต้าน80ลบ80นะครับแล้วก็ได้ buff จากตัวละครรอบๆได้ ลุงยุทธ ขอดู บราวดูบิทหน่อยมีไหม อ๋อไม่มี ทีมนี้ทำไหม บราวดูบิทไม่ max อะต้องดูตอน max นะครับ คนนี้น่าจะมีบาดูบิท ไม่มีเฮ้ยแต่เขาเริ่มตำนานเริ่มเอามาใช้แล้วนะ ตัวใหม่นะครับ โอ้ยหาบาดูบิทไม่ได้ จะดูว่าผมจำไม่ได้ว่าเลือดอดูบิทเท่าไหร่นะ โอ้โหมีแต่คนใช้ นี่ไงเนี่ยจะละ ตัวนั้น 1,600,000 เฮ้ยอดูบิทมากกว่า นิดหน่อย โอ้แต่ก็ โหดอยู่นะ ทีนี้ใช่ไหมใช้นะ ใช้ทุกคนเลยอะ เชี่ยเบต้าแน่นอนเลยตัวนี้ ดูคนอื่นอันดับ2แค่ 1,900 เองดูลุงยุทธรอไปถึง 2,700 อะ 2,070 อะ อือหือ ตัดแร่แต่ทีมผมไม่ใช่เบต้าตัดแร่เอาไงดีวะ ชากะผมก็มีนะแต่ผมไม่ได้ปั้นแม็กเหมือนลุงยุทธอะ เพราะว่า คิดว่ามันจะสึกอะถ้ามันไม่สึกก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า มันก็มี หินปลุกพลังพร้อมอยู่แหละ ถ้าจะทำ นี่นะซึ่งมีอยู่8เม็ด ผมเรียกเม็ดแล้วกันเพราะมันกลมๆนะ ก็ได้2ตัวนะแต่กบ hyper ไม่พอ เฮ้ย ชากะปั้น9ดาวได้แล้วก็ตัวนี้ปั้น9ดาวได้ถ้าจะทำนะ แล้วก็เดือนนี้น่าจะได้อีก 2-3 เม็ดนะสับหินปลุกพลัง อ่ะ ก็คงจะมีประมาณนี้นะส่วนคะแนนนะที่ผมให้ตัวนี้นะ ดูโดยรวมๆแล้วนะผมให้ 7-8 เลย เพราะไล่เร็ววิ่งไว นี่คือยังไม่โดนเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่จากตัวละครอื่นอย่างเซลลี่ในกาปู่นะยังเคลื่อนที่แบบโคตรเร็วอะ ถ้าโดน buff ด้วยนี่ก็น่าจะพุ่งแบบจี๊ดๆเลยอะ แต่คิดดูลุงยุทธก็หลายๆคนปั้นแล้วอะ แล้วก็ skill มันไล่เร็วนะถ้า summon แบบนี้ออก4วิก็โหฝูงวิญญาณน่ะ เคลื่อนที่ไม่ได้ก็จริงแต่แบบ ลงลูกไฟเต็ม map อะแน่นอน อ่ะก็คงจะมีประมาณนี้นะผมคิดว่าตัวนี้ติดเบต้าแน่นอนประมาณนี้นะก็ขอทุกคนโชคดีในการสุ่ม บายครับผม
Bring back the summer.